นำกันบ่
ไป
อย่าไปทัว มึงคิดสิว่ามีอีตัวดวงเดียวมันสิสู้กับเขาได้น่ะ อย่าไป อย่าไป อย่าไป
แล้วมึงเสกกูเฮ็ดจังไดล่ะกูต้องไปเอาควายกูคืน มันปล้นควายเฮาไปได้เฮาก็ปล้นมันได้คือกัน
มึงคือถึกแล้วว่าสันพวกเขาอดตายกันเบิดไป
ไป ถ้ากูบ่กลับมาพาลูกพาเต้าไปอยู่กับพ่อกับแม่ซะ
โอ้โจรบังไฟตัวนั่นน่ะ
สาธุขอให้จำเริญเจริญเถิดพ่อเจ้าคุณเลย ดีแท้นอพ่อเอ้ยมีไผฮู้บ่ว่าโจรบังไฟคือไผ
บ่มีไผหู้มาก่อนดอกว่าโจรบังไฟเป็นไผมาจากสายหู้แต่ว่าโจรบังไฟไปปล้นเอางัวเอาควายจากนายฮ้อยมาแจกให้ชาวบ้าน ซุ่มนายฮ้อยหรือพากันย่านโจรบังไฟกันเบิด เพราะว่าบ่มีนายฮ้อยผู้ใดเคยเอาชนะโจรบังไฟได้จักคน โจรบังไฟใส่บังไฟกับตะไลที่แห้งที่สุดเป็นอาวุธ
นายห้อยนายห้อย ข้อยว่าหมองนี่บ่เป็นตาพักหรอกที่มันแห้ง
พักหมองนี่ละผมเห็นมันสะดวกใกล้แม่น้ำ
ว้ายนายห้อยบ่เชื่อข่อยเลย เอาเถอะเอาเถอะข่อยเบิ่งเบิ่งแล้ว ผีสางนางไม้ข่อยพอสิเอาอยู่อยู่ดอก
โอ้ยอันนี้พอเจ้าสิย่านนี่ยังอะพี่เนี่ยอายุก็ซ้ำนี่แล้วอีกบ่โดนจังหน่อยนะเจ้าก็เสด็จเป็นซุ่มเดียวกันแล้ว
บ่ลูกเคยปากมาเนี่ย
โอ้ยบักห่านี่
เดี๋ยวกูเสกหนังควายเข้าท้องมึงเนี่ย
เอามาทีหลังกำลังหิวพอดี
มันหยังล่ะนั่น
เฮ้ย ยัง เฮ้ย เฮ้ยยัง
มีอย่างวะ
บักจ้อย บักจ้อยมันถือผีเขา
เฮ้ยเฮ้ย
นั่น ว่าแล้วไหมล่ะ
น้ำน้ำไปแล้วโอ้ย
เรื่องจังซี่ปล่อยข่อยจัดการเองนายห้อย โอ้ย ปาดโอ้ผีตัวนี้คือแห้งแค่ ตาย เดี๋ยวค่อยใส่กันเนี่ย ใส่ออกหมอ ใส่ สวัสดีครับท่าน
ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาหากูที่นี่ เอาบ้านเอาช่องเอาเองกันหมดแล้วกูเลี้ยงโจรเอาไว้ มึงแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะเดินทางไปบอกทางการ ไอ้เวรตัวไหนมันปากโป้งบูดอีกออกไปนี่ มึงเอาไปกายเนี่ยไอ้สิง เอาคนไปเพิ่มเป็นพันเป็นหมื่นดูดูมันจะสู้ไหวไหม
ท่านครับมีเป็นแสนละขามบ่ได้ดอก ขนาดมันตื่นยิ่งเต็มๆเนื้อเอิกมันยังบ่เหลือนเลย แหงลูกน้องมันสองคนคือบ่แม่นคนนี่ มันมีของดี
มันจะมีดีอะไรกูไม่สนอ่ะ กูอยากจะรู้ว่าจะอ่ามันยังไง ถ้ามันไปบอกทางการได้นะมึงที่อายกันหมดเนี่ย
อืมข่อยหูจักคนคนหนึ่งที่มีวีซ่าอาคม ว่าจะเจ้าสิกล้าไปพ้อมันบ่
มันไม่ไงทำไมกูไม่กล้ามันไม่ไง
มันเป็นปอบ ข่อยหูจักคนคนหนึ่งที่มีวีซ่าอาคม ว่าจะเจ้าสิกล้าไปพ้อมันบ่
มันไม่ไงทำไมกูไม่กล้ามันไม่ไง
มันเป็นปอบ
เออบักฮาน
ครับ
มึงเคยได้ยินว่าบักโจรบังไฟยามมันปล้นมันฆ่าคนนำบ่
ที่ข่อยได้ยินมานี่ มันปล้นงัวปล้นควายกับไปแจกชาวบ้านเขาบ่ได้ยินว่ามันฆ่าผู้ใดจักเทื่อ
แต่มันสิฆ่ากู
มันคือเป็นคนจังซั่น
มันบอกว่ากูไปฆ่าพ่อแม่มัน
ขานกันมาว่าในฮ้อย
โจรบังไฟ
ถอดเสื้อออกให้หมด ทิ้งกล้วยไว้ แล้วไปซะ
พอส่งน้ำมา
เฮ้ย มึงสิย่านเฮ็ดหยังมันมาผู้เดียว
ฟอนเปิดรถกัน